คุณผู้ฟังครับ มหากาพย์ของอาชญากรข้ามชาติระดับบิ๊กเบิ้มชาวจีนในประเทศไทยที่มีเงินเป็นแสนล้านพันล้าน แต่ต้องมาวิ่งเต้นสู้คดีกันหัวซุกหัวซุนในบ้านเราทำให้อาชญากรพวกนี้ต้องยอมทุ่มเงินมหาศาลเพื่อแลกกับอิสรภาพ เสนอสินบน 600 ล้านบาทให้กับบิ๊กตำรวจไทยเพื่อแลกกับการถูกส่งตัวกลับเขมร และก็คือเรื่องมันไปพัวพันกับการเมือง มีนักการเมืองไทยตัวย่อชอช้างเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ชอช้างที่ว่านี้คือใครกันแน่ แล้วจะไปดูกันว่าช่องโหว่ของกฎหมายไทยมันเปิดทางให้เกิดเรื่องแบบนี้ได้ยังไง แล้วสถานะล่าสุดของเจ้าพ่อว่าตอนนี้เป็นตายร้ายดีกันยังไงบ้าง
อือหือหนักขนาดต้องทุ่มเงินแลกเลยนะคะ
ใช่เลยครับ ขณะที่ว่าอาชญากรที่รัฐบาลจีนต้องการตัวมาก ๆ อย่างนายเสือจี้เจียงกับนายเตียวห้วยหวด ต้องยอมทำทุกอย่าง ยอมวิ่งเต้นเสนอสินบนเพื่อขอให้ศาลไทยส่งตัวกลับไปที่เขมรเลยแหละ พอถ้าพวกเขากลับไปประเทศจีนเมื่อไหร่เนี่ยชะตากรรมที่รออยู่มันมีอย่างเดียวเลยคือการประหารชีวิต บิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเขาบอกเลยว่าคดีที่พวกนี้ก่อไว้ที่จีนมันร้ายแรงมาก อย่างนายเตียวหุยหวนนี่ก็โดนคดีฟอกเงินกับตั้งแก๊งแชร์ลูกโซ่หลอกคนจีนเสียหายมหาศาล ส่วนนายสือจี้เจียงก็โดนคดีเว็บพนันออนไลน์กับบ่อนคาสิโนผิดกฎหมายสร้างความเสียหายเป็นร้อยล้านบาท แถมยังพัวพันกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์อีก ซึ่งคดีพวกนี้ที่จีนละโทษหนักถึงประหารชีวิตสถานเดียว
เลยอยากให้ส่งไปเขมรสินะคะ
ใช่ครับ เพราะถ้าพวกนี้ไปเขมรหรือพม่าได้เนี่ย มันต่างกันฟ้ากับเหวเลย คือไม่ใช่แค่รอดชีวิต แต่จะได้กลับไปใช้ชีวิตสุขสบาย มีเงินมีทองมีอำนาจเหมือนเดิม เผลอๆอาจจะยิ่งใหญ่กว่าเดิมด้วยซ้ำครับ เพราะว่าประเทศแถบนั้นกฎหมายอาจจะยังไม่เข้มแข็งเท่าไหร่ มีเรื่องทุจริตคอร์รัปชันเยอะ และบางพื้นที่ก็เป็นเขตอิทธิพลของกองกำลังที่รัฐบาลคุมไม่ถึง และอย่างนายเสือจี้เจียงเนี่ยเขาก็มีสัญชาติเขมรด้วยครับ มันเลยเป็นข้ออ้างให้เขาสู้คดี ขอไปเขมรได้ง่ายขึ้น
ไม่น่าล่ะถึงยอมทุ่มเงินไม่อั้น
ถูกต้องเลยครับ เพราะมันเดิมพันกันด้วยชีวิต เพราะเดิมพันมันสูงขนาดนี้เงินสินบนที่เอามาเสนอเนี่ย ถ้าเทียบกับทรัพย์สินทั้งหมดที่พวกเขามีมันเลยกลายเป็นเรื่องเล็กน้อยไปเลย อย่างอาณาจักรของนายเสือจี้เจียงที่สร้างเมืองในไมพม่าเนี่ยมูลค่าการลงทุนมันสูงถึง 15,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 540,000 ล้านบาทเลยครับเงิน 300 ล้านบาทมันเลยเป็นค่าใช้จ่ายที่คุ้มมาก ถ้าแลกกับการรักษาชีวิตและธุรกิจผิดกฎหมายทั้งหมดของเขาไว้ได้
เงินนี่มันมีอิทธิพลได้ขนาดนี้เลยนะคะ
นั่นน่ะสิครับ มันเลยทำให้เกิดเรื่องสินบนสะเทือนวงการนี้แหละ ตัวเลขที่เขาเอามาเสนอให้เจ้าหน้าที่นี่แหละเราต้องเรียกว่ามหาศาลเลยครับ บิ๊กโจ๊กเล่าว่าผู้ต้องหาอย่างนายเตียวห้วยหวดกับนายเสือจี้เจียงเนี่ยมีการเสนอเงินสินบนให้เขารวมกันเป็นเงินถึง 600 ล้านบาทเลยทีเดียว คือมันมาจากนายเตียวห้วยหวดเสนอให้ 300 ล้านบาท และนายเสือจี้เจียงก็ให้คนมาติดต่อว่าจะให้ 300 ล้านบาทเหมือนกัน รวมกันก็เป็น 600 ล้านบาทพอดีเป๊ะ เพื่อขอให้เจ้าหน้าที่ที่ดูแลสำนักงานตรวจการเข้าเมืองหรือตมในตอนนั้นเนี่ยช่วยส่งตัวพวกเขาข้ามแดนไปที่เขมรแทนที่จะส่งไปที่ประเทศจีนเพราะบิ๊กโจ๊กเขาบอกครับว่าเขาปฏิเสธไปแบบชัดเจน บอกไปว่าเรื่องอย่างนี้ผมไม่เอาแล้วผมไม่ทำแล้วก็ย้ำกับคนที่เกี่ยวข้องไปด้วยว่าความลับไม่มีในโลก พอปฏิเสธไปปุ๊บเขาก็เร่งรัดกระบวนการว่าส่งตัวผู้ต้องหาสองคนนี้กลับไปรับโทษที่ประเทศจีนทันที บอกเลยว่าการตัดสินใจครั้งนี้มันสำคัญมากครับพอถ้าวันนั้นเขารับเงินไปทุกอย่างก็จบเลย อาชญากรสองคนนี้คงได้ติดปีกบินไปสบายแล้ว
จริงค่ะ
และตัวตนของอาชญากรสองคนนี้จริง ๆ ไม่ธรรมดาเลยครับ อย่างนายเสือจี้เจียงนี่เป็นตัวพ่อของวงการอาชญากรรมไซเบอร์เลย เขาไปสร้างเมืองใหม่อยู่ในรัฐกะเหรี่ยงประเทศพม่าติดชายแดนไทยเรา โครงการนี้ใช้งบประมาณลงทุนไปถึง 15,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 540,000 ล้านบาทเลยครับ ตอนแรกก็อ้างว่าเป็นโครงการเมืองอัจฉริยะเป็นซิลิคอนวัลเลย์แห่งเมียนมา แต่ความจริงแล้วข้างในมันคือศูนย์กลางของแก๊งสแกมเมอร์ที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเลย
ข้างในเนี่ยมันคือศูนย์รวมของกิจกรรมผิดกฎหมายทุกรูปแบบเลยครับ ทั้งการพนันออนไลน์ การฉ้อโกงออนไลน์ที่หลอกให้คนมารักแล้วโอนเงินให้ อย่าง pig butchering หรือการเชือดหมู แล้วมันจะเป็นศูนย์กลางการค้ามนุษย์ขนาดใหญ่ด้วย เขาจะหลอกคนจากทั่วโลกให้มาทำงาน บอกว่าเงินเดือนดี แต่พอมาถึงก็บังคับให้ทำงานเป็นสแกมเมอร์ ขังไว้เหมือนทาสใครไม่ทำก็โดนซ้อมทรมาน ไอ้เมืองนี้เนี่ยมันอยู่ได้เพราะมีกองกำลังติดอาวุธในพื้นที่คุ้มครองอยู่ จนสุดท้ายนายเสือจี้เจียงก็โดนทั้งอเมริการังเกือบคว่ำบาตรเพราะเรื่องค้ามนุษย์นี่แหละครับ
ร้ายแรงมากจริง ๆ ค่ะ แล้วอีกคนล่ะคะ
ส่วนนายเตียงห้อยหวดนี่มาอีกสไตล์หนึ่งแล้วครับ เขาไม่ได้สร้างเมืองของตัวเอง แต่ใช้วิธีแทรกซึมเข้ามาในบ้านเรา เขามาสร้างโครงการใหญ่ที่อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา ติดชายแดนมาเลเซีย ซึ่งโครงการที่ว่านี่ก็คือเมืองใหม่สะเดา มีทั้งคาสิโนและสถานบันเทิง ครบวงจร กิจกรรมหลักของเขาก็คือการฟอกเงินที่ได้มาจากการทำธุรกิจแชร์ลูกโซ่ ที่ไปหลอกคนจีนกับคนมาเลเซียมา แล้วก็ใช้ที่นี่เป็นฐานในการสร้าง connection
อ๋อ มันเลยโยงไปถึงเรื่องนักการเมืองชอช้างใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยเรื่องของเรื่องคือ รัฐบาลจีนเขาให้ข้อมูลมาเลยว่า ที่นายเตียวห้วยหวดสามารถอยู่ในเมืองไทยได้นานขนาดนี้ ก็เพราะเขาได้รับการสนับสนุนจากนักการเมืองไทยคนหนึ่ง ที่มีอักษรย่อว่าชอช้าง ซึ่งเคยเป็นทั้งสสและรัฐมนตรีในรัฐบาลด้วย บิ๊กโจ๊กก็เปิดเผยว่ากลุ่มอาชญากรพวกนี้อยู่ได้ก็เพราะนักการเมือง ใช้อำนาจตัวเองที่มีอยู่เพื่อเอื้อให้อาชญากรดำรงอยู่ในแผ่นดินไทยได้ คือใช้อำนาจรัฐเพื่อปกป้องอาชญากรทำให้การจับกุมตัวมันยากลำบากมาก รัฐบาลจีนถึงก็บอกว่าอยากได้ตัวนายเตียวห้วยหวดมาก เพราะอยู่กับนักการเมืองของไทยคนหนึ่ง
อ่า
และตามรายงานข่าวที่ออกมาตามสื่อต่างๆเนี่ยนะครับเขาก็มีการเชื่อมโยงไปถึงอดีตรัฐมนตรีที่ชื่อว่านายชาญกฤษซึ่งชื่อนี้ก็ไปพัวพันกับคดีเครือข่ายเว็บพนันออนไลน์ของมินนี่อีกทอดหนึ่งด้วย ซึ่งคดีของมินนี่นี่แหละที่ขยายผลมาถึงตัวบิ๊กโจ๊กด้วย มันเลยกลายเป็นเรื่องที่ซับซ้อนโยงใยกันไปหมดเลย ระหว่างกลุ่มทุนจีนสีเทา นักการเมือง และก็อาจจะมีเจ้าหน้าที่รัฐบางส่วน ก็ต้องรอดูกันต่อไปครับว่า คดียังอยู่ในกระบวนการทางกฎหมายสิ้นสุดแล้วเนี่ย ใครจะรอด ใครจะร่วง
กลายเป็นว่าคนถูกโยงว่าเกี่ยวกับอาชญากรเนี่ย เป็นคนมีอำนาจในบ้านเราไปซะอย่างนั้นนะคะ
ใช่แล้วบ้านเราก็ยังมีคนใช้ช่องโหว่ทางกฎหมายเพื่อเอื้อประโยชน์ให้ตัวเองอีกเยอะ ซึ่งสำหรับแก๊งอาชญากรพวกนี้เนี่ยช่องโหว่มันอยู่ที่หลักกฎหมายของตมหรือสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองของเรา โดยเฉพาะในกรณีของคนที่มีสองสัญชาติ อย่างนายเสือจี้เจียงที่มีทั้งสัญชาติจีนและเขมร กฎหมายของตมเกี่ยวกับการผลักดันและประเทศคนต่างด้าวที่ทำผิดกฎหมายเนี่ยครับเขาระบุไว้ว่าจะต้องผลักดันในประเทศไปยังประเทศที่เขาสมัครใจ
คำว่าประเทศที่สมัครใจมันเลยเป็นปัญหาสินะคะ
ถูกต้องเลยครับไอ้คำนี้เนี่ย จุดอ่อนมันเป็นช่องว่างให้ใช้ดุลพินิจได้ ตามคำพูดของบิ๊กโจ๊กเลย เพราะว่ามันเปิดโอกาสให้เจ้าหน้าที่สามารถเลือกได้ว่าจะส่งคนคนนี้ไปที่ไหน ซึ่งในทางปฏิบัติมันก็คือการเปิดช่องให้เกิดการต่อรอง เกิดการใช้เงินสินบนหลายร้อยล้านบาท เพื่อแลกกับการตัดสินใจของเจ้าหน้าที่ได้ แล้วกระบวนการส่งคนร้ายกลับประเทศเนี่ยมันมีอยู่ 2 แบบหลักๆครับ แบบแรกคือการผลักดันในประเทศ ซึ่งเป็นอำนาจของตมเป็นอำนาจของฝ่ายบริหาร มันจะเร็วกว่า และมีช่องให้ใช้ดุลพินิจได้เยอะ กับอีกแบบหนึ่งคือการส่งผู้ร้ายข้ามแดน อันนี้จะเป็นกระบวนการของศาลครับ ต้องมีคำร้องขอจากต่างประเทศ มีอัยการเข้ามาเกี่ยวข้อง มีขั้นตอนที่รัดกุมกว่ามาก
ค่ะ
ทีนี้พวกอาชญากรอย่างนายเสือจี้เจียงที่มีสองสัญชาติ เขาก็ใช้ช่องนี้แหละ อ้างว่าตัวเองสมัครใจที่จะไปเขมร ซึ่งเขาก็มีสิทธิ์เพราะเขามีสัญชาติเขมร แล้วก็พยายามจะใช้เงินสินบน 300 ล้านบาทเนี่ยครับไปเร่งให้เจ้าหน้าที่ใช้กระบวนการผลักดันของตมส่งเขาไปเขมรเร็วๆ ก่อนที่กระบวนการส่งผู้ร้ายข้ามแดนของศาลที่จีนร้องขอมาน่ะ มันจะเดินเรื่องเสร็จ
อ๋อ เหมือนกับว่ามีเงินสินบนเป็นตัวเร่งความเร็วเลยค่ะ
ถูกต้องเลยครับ เจ้าหน้าที่ก็สามารถอ้างว่าทำตามอำนาจโดยชอบด้วยกฎหมายทุกอย่าง แต่ผลลัพธ์ที่ได้มันดันออกมาต่างกัน ระหว่างส่งไปตายที่จีนกับส่งไปสบายที่เขมร ซึ่งถ้าวันนั้นบิ๊กโจ๊กรับเงินไป เรื่องมันก็คงจบแบบเงียบๆไปแล้วครับ
แล้วตอนนี้สถานะของคดีพวกนี้มันเป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โห ต้องบอกว่า 2 คนนี้เนี่ยต่างกันมากเลยครับ นายเสือจี้เจียงเนี่ยตอนนี้ยังถูกคุมขังอยู่ที่เรือนจำกลางคลองเปรมในไทยเรา และคดีของเขาก็ยังไม่จบสิ้น เรื่องการส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนเนี่ยศาลชั้นต้นมีคำสั่งไปแล้ว แต่เขาก็สู้คดีต่อ ตอนนี้เรื่องมันเลยไปอยู่ที่ศาลอุทธรณ์ซึ่งคำตัดสินของศาลอุทธรณ์นี่แหละครับที่จะเป็นที่สิ้นสุดว่าจะได้ส่งกลับจีนหรือไม่
ยังสู้คดีอยู่อีกนะคะ
ใช่เลยครับ เขาใช้ทุกช่องทางกฎหมายเพื่อยื้อเวลาให้ได้มากที่สุด เขาไปยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญว่ากฎหมายส่งผู้ร้ายข้ามแดนของไทยบางมาตรามันขัดกับรัฐธรรมนูญ ซึ่งล่าสุดศาลรัฐธรรมนูญก็ได้นัดที่จะลงมติในคดีนี้ไว้แล้ว ในวันที่ 22 ตุลาคมปี 2568 นอกจากสู้ในศาลแล้วเขายังพยายามสู้ผ่านสื่อด้วยครับ มีการไปร้องเรียนกับสื่อต่างประเทศว่าเขาโดนเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ไทยทารุณกรรม ถูกล่ามโซ่ ถูกขังเดี่ยว แต่ทางกรมราชทัณฑ์ก็ออกมาปฏิเสธแล้วบอกว่าที่ต้องคุมเข้ม ก็เพราะเขาเป็นผู้ต้องขังที่มีอิทธิพลทางการเงินสูง และมีพฤติกรรมไม่น่าไว้วางใจ
แล้วนายเตียวที่เชื่อมโยงกับนักการเมืองชอช้างล่ะคะ
ส่วนในเตียวนี่เรื่องจบไปแล้วสำหรับในไทยเราครับ เขาถูกส่งตัวเป็นผู้ร้ายข้ามแดนกลับไปดำเนินคดีที่ประเทศจีนเรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่วันที่ 22 สิงหาคมปี 2567 ในข้อหาฟอกเงินและจัดตั้งเครือข่ายแชร์ลูกโซ่
นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จในการร่วมมือกันระหว่างทางการไทยกับทางการจีนครับ ซึ่งปฏิบัติการปราบปรามกลุ่มทุนจีนสีเทาที่นำโดยบิ๊กโจ๊กเนี่ยมันดำเนินมาต่อเนื่องหลายปีแล้ว ตั้งแต่ประมาณปี 2565 เป็นต้นมา ก็มีการบุกค้นเป้าหมายไปหลายสิบจุดทั่วประเทศเลยครับ อย่างในคดีของตู้ห่าว ก็มีการดำเนินคดีผู้ต้องหาไปถึง 102 คน มีการยึดอายัดทรัพย์สินไปได้มูลค่าหลายพันล้านบาทเลยครับ อย่างในเครือข่ายของตู้ห่าวคนเดียวก็ยึดไปได้กว่า 5,000 ล้านบาทแล้ว ปฏิบัติการทั้งหมดนี้มันทำให้เครือข่ายทุนสีเทาที่เคยอยู่ในไทยแตกกระเจิงหนีออกนอกประเทศไปเยอะมาก
แล้วเจ้าหน้าที่รัฐที่เข้าไปเกี่ยวข้องล่ะคะ โดนอะไรบ้างไหมคะ
มันแน่นอยู่แล้วครับ เรื่องนี้มีการขยายผลไปถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจตรวจคนเข้าเมือง ที่ไปให้ความช่วยเหลืออำนวยความสะดวก ให้คนจีนพวกนี้อยู่ในไทยได้โดยมิชอบด้วย มีการดำเนินคดีกับตำรวจตมไปมากถึง 116 นายเลยทีเดียวครับ ในจำนวนนี้มีระดับนายพลถึง 3 นายด้วย ซึ่งสำนวนคดีก็ได้ส่งไปให้ปปชดำเนินการไต่สวนความผิดต่อไปไว้แล้ว ถือว่าเป็นการล้างบางครั้งใหญ่ในวงการสีกากีเลยก็ว่าได้ ทั้งหมดนี้เนี่ยมันเป็นมหากาพย์เลยล่ะครับ โดยเฉพาะคดีของนายเสือจี้เจียง ที่ยังต้องรอลุ้นคำตัดสินสุดท้ายจากศาลอุทธรณ์และศาลรัฐธรรมนูญของไทยเรา ซึ่งผลที่ออกมาก็จะกลายเป็นบรรทัดฐานสำคัญในการต่อสู้กับอาชญากรรมข้ามชาติในบ้านเราต่อไปอย่างแน่นอน กดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป เราสองคนทันและมิน สวัสดีครับ